Welcome one and all สวัสดีค่ะ อยู่กับปอฝอนะคะ ในวิดีโอนี้นะคะ คือเราอยากจะมาป้ายยางานผิวสำหรับคนผิวมัน อันนี้ต้องขอ disclaimer ไว้เลยว่าทางแบรนด์อะเขาส่งตัวนี้มาให้เราลองใช้ แต่คือเราใช้แล้วเราแบบชอบมาก คือประทับใจมากก็เลย อยากจะมาทำวิดีโอแชร์กับทุกคนนะคะ
สิ่งนี้เป็นของ SOLA Cosmetic
C Primer S P F ห้าสิบ P A สองบวกซึ่งเดี๋ยวเราก็จะแนบเป็น footage ที่เราทำ wear test ไว้ให้ดูด้วยนะคะ โน้ตไว้เลยว่าเราอ่ะเป็นคนที่ผิวผสมค่อนไปทางมัน ก็มาลองดูกันว่าเออจบวันแล้วที่เราใช้ C Primer ตัวนี้เนี่ย ผิวของคนหน้ามันของเราจะเป็นยังไง และทำไมเราถึงอยากจะมาแชร์ตัวนี้กับทุกคน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปชมกันได้เลยค่ะ อันนี้เราก็ล้างหน้าแล้วก็ทา morning skin care เรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ต่อไปเราก็จะมาลงเป็น primer กัน ถ้าใครจำได้เนี่ยคือเราเคยมีรีวิว cushion ของเขาไปนะคะ ซึ่งเขาก็เคลมว่าตัวนี้คือเนื้อคล้าย cushion นั่นแหละ แต่ว่ามันเหนือกว่าตรงที่ว่ามันมี primer ผสม ซึ่งเอาจริงที่เราลอง cushion ตอนนั้นน่ะ ก็คือคุมมันดีมากแล้วนะ ปกปิดดีด้วย ก็ลองมาดูกันนะคะว่าเวอร์ชันใหม่นี้จะเป็นยังไง อันนี้เราใช้เป็นแปรงรองพื้นแบนๆนะคะ มาเกลี่ยไปทั่วหน้าก่อน
อันนี้คือเราจะแต่งเหมือน everyday look เราเลยนะ คือเราก็จะชอบลงด้วยรองพื้นแบนๆแบบนี้ แล้วก็ลงเป็นชั้นบางๆไปทั่วหน้าพอ เพราะเราไม่ได้อยากให้ผิวมันดูแบบหนาเตอะมาก
ซึ่งตัวนี้จะมี finish แบบค่อนข้าง matte เลยนะ แต่เนื้อบางเบามากแบบไม่รู้สึกอะไรบนผิวเลย แล้วตัวนี้เขาจะมีกลิ่นด้วยนิดนึงนะคะ เป็นเหมือนกลิ่นเครื่องสำอางอะซึ่งส่วนตัวเราก็ไม่ได้อะไรนะ แต่ก็ เอฟ วาย ไอ ไว้นะคะ เผื่อใครไม่ชอบแบบเครื่องสำอางที่มีกลิ่นอะไรเงี้ย แต่มันไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมนะคะ อันนี้เสร็จแล้วเราก็จะใช้เป็นฟองน้ำนะคะ มาช่วย blend ไปอีกรอบนี่นะคะลงไปหนึ่งชั้นก็จะได้เป็นประมาณนี้ เพราะว่าการปกปิดอาจจะอยู่ที่ประมาณ medium coverage แล้วเนื้อคือมันแบบแห้งไปกับผิวเลยอะไม่หนึบไม่เยิ้มไม่อะไรเลย แต่ถ้ามองในกระจกมันก็ยังดูแบบว่าเออเป็นงานผิวอยู่ อาจจะมีความแบบ velvet นิดหน่อย เดี๋ยวนี้เราจะมาแต่งหน้าให้เหมือนตอนที่เราทำ wear test เลยนะคะ ก็คือเดี๋ยวนี้เราจะมาลงแค่คอนซีลเลอร์ใต้ตาเพิ่ม แล้ววันนั้นนะคือเราไม่ได้เซตแป้งที่ใบหน้าเลยนะ เราใช้เป็นแปรงหัวเล็กๆเนี้ยแล้วก็เซตแค่ที่ใต้ตา bronzer กับ blush เราก็ใช้เป็นแบบฝุ่นหมดเลยนะคะ เอามาลงตรงกรอบหน้านิดหน่อย แล้วก็ปัดแก้ม นี่นะคะ finish ก็จะออกมาได้เป็นประมาณนี้เลย คือมีความ matte แต่ว่าเนื้อบางเบาแล้วแบบแนบผิวสุดดูเป็นธรรมชาติสุด จริงๆ อันนี้คือเราก็เคยลองใช้แล้วแหละพร้อมกับทำ wear test ด้วย ซึ่งวันนั้นนะคะ คือเราแต่งหน้าตั้งแต่เก้าโมงเช้าแล้วกลับถึงบ้านประมาณสี่ทุ่ม ความ Amazing คือหน้าแทบไม่มันเลย คือเราก็อยู่ทั้ง outdoor indoor นะคะ มีอยู่ในห้องแอร์บ้าง อยู่ข้างนอกบ้าง เจอแดดบ้าง แต่พอจบวันเนี่ยคือบริเวณที่เห็นค่อนข้างชัดว่ามันเนี่ยจะเป็นช่วง T-zone บวกกับว่าวันนั้นเราไม่ได้เซ็ตแป้งไม่ได้ฉีด setting spray ด้วย แต่บริเวณกรอบหน้าก็คือเหมือนมันมีความ dewy ขึ้นมานิดหน่อยอะแต่ไม่ถึงขนาดเยิ้มขนาดเมือกอะไรเงี้ย เอาจริงคือวันนั้นแบบเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าก็ไม่ได้คิดว่ามันจะคุมมันดีขนาดนี้ เราทั้งวันก็คือไม่ล้างหน้าเลย แต่ข้อเสียสำหรับตัวนี้นะคะ คือเขามีแค่เฉดสีเดียวคือสีนี้เลย เดี๋ยวเราจะแนบสีเป็นสวอชของตัวนี้เทียบกับรองพื้นและ cushion อื่นๆที่เรามีนะคะไว้ประกอบการตัดสินใจกันว่าเออเผื่อใครที่สีผิวประมาณเราเงี้ยแล้วหน้ามันอยากได้อะไรที่มันคุมมันดีๆ ก็ลองดูเป็นตัวนี้ได้ ถึงแม้ว่าแบรนด์เขาจะส่งมาให้เราลองใช้แต่นี้คือเราแนะนำด้วยความสัตย์จริงเลย ว่าส่วนตัวเราใช้แล้วรู้สึกว่าเออมันคุมมันดีจริงๆอะแล้วก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ